สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้นะคะ จูนก็เอาวิธีการสร้างเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆเห็นก็ต้องหลงรักเรามาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สาวๆจะต้องเป็นคนที่รู้จักเป็นคนที่ดูแลตัวเองค่ะ หากเรารู้จักที่จะดูแลตัวเองนะคะ หมายถึงดูแลผิวพรรณเผ้าผม ดูแลเรื่องอาหารนะคะ มันจะทำให้คนที่เขามองเห็นเนี่ยรู้สึกได้ว่าการที่เรารักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองอะค่ะ เราสามารถที่จะดูแลเขาได้เช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะดูแลความสัมพันธ์ที่ดีได้เช่นเดียวกันค่ะ หากทำแบบนั้นนะคะ ใครๆเห็นก็จะต้องตกหลุมรักค่ะ ข้อสองนะคะ เราควรที่จะเป็นคนที่ร่าเริงยิ้มเก่งค่ะ เป็นคนที่ยิ้มง่ายนะคะ ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนจะยากลำบากแค่ไหนเนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่แสดงออกถึงอารมณ์ที่สดใสค่ะ มันจะทำให้เขาเห็นว่าเออคนนี้มีทัศนคติที่ดีนะ รู้จักที่จะมองโลกทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นเรื่องดีได้ สามารถที่จะยิ้มได้ในสถานการณ์ที่ลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นหากเราเป็นคนร่าเริงยิ้มง่ายอยู่บ่อยๆค่ะ จะทำให้คนรู้สึกหลงรักคุณได้ง่ายขึ้นค่ะ และข้อสามค่ะ คือการทำตัวเป็นผู้หญิงที่ติดดินทำอะไรก็ได้ง่าย ๆนะคะ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะสวยหรูดูแพงได้ เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างดีค่ะ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องกินอาหารข้างทาง หรือทำตัวชิลๆสบายๆบ้าง เราก็สามารถที่จะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแบบไม่มีปัญหาค่ะ การที่ทำตัวชิลๆสบายๆบ้างนะคะ มันจะทำให้คนที่อยู่ใกล้เนี่ยเขารู้สึกผ่อนคลายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเขาเห็นคนแบบนี้แล้วแล้วก็ไม่มีทางที่เขาจะไม่ตกหลุมรักค่ะ และข้อสี่ข้อสุดท้ายนะคะ ที่จูนนำมาฝากในวันนี้ก็คือ การเป็นผู้หญิงที่ใส่ใจในรายละเอียดค่ะ หากเรารู้จักใส่ใจในรายละเอียดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอบตัวเรานะคะ เกี่ยวกับตัวเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆ เราสนใจในรายละเอียด เรารู้จักเป็นคนช่างสังเกตค่ะ เขาจะเห็นมุมมองในความละเอียดอ่อนของเราค่ะ นึกถึงจิตใจที่อ่อนโยนของเรานะคะ ใครเห็นก็ต้องใจละลายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจูนเอาสี่ข้อนี้มาฝากให้สาวๆได้ไปเสริมสร้างเสน่ห์กันค่ะ ลองไปฝึกใช้ทำดูกันนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าวิธีการนี้จะทำให้คนที่อยู่ใกล้คุณตกหลุมรักคุณได้ง่าย ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ June Nanapas สวัสดีค่ะ